สวัสดีค่ะ หลังจากจบศึกฟุตบอลโลก 2022 นะคะ เราก็กลับมาเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2022-2023 สำหรับสัปดาห์ที่ 17 ในนัด Boxing Day ค่ะ และนี่ก็คือผลการแข่งขันในคืนวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม 2565 ค่ะ ซึ่งมีการแข่งขันทั้งหมด 7 คู่ด้วยกันนะคะ ผลปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดค่ะเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 ส่วนเซาท์แฮมป์ตันค่ะพ่ายให้กับไบรตันไป 1-3 ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ค่ะแพ้ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 0-3 ค่ะ ด้านเอเวอร์ตันแพ้วูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ไป 1-2 คริสตัลพาเลซค่ะแพ้ฟูแล่ม 0-3 ส่วนแอสตันวิลล่าค่ะแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป 1-3 และปิดท้ายที่คู่ของอาร์เซนอลจ่าฝูงนะคะ เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ 3-1 ค่ะ ซึ่งจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ก็ยังทำให้อาร์เซนอลค่ะ ยังคงนำเป็นจ่าฝูงอยู่ โดยลงแข่ง 15 นัดค่ะมี 40 คะแนน ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะขยับขึ้นมารั้งอันดับ 2 แซงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ที่จะลงแข่งขันในคืนวันพุธที่ 28 ธันวาคมนี้ค่ะ โดยลงแข่ง 16 นัดมี 33 คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ 7 คะแนนค่ะ แต่ว่าลงแข่งมากกว่า 1 นัด ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ จากผลเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะคะทำให้อยู่ในอันดับ 4 ค่ะ โดยลงแข่ง 16 นัดมี 30 คะแนน ด้านลิเวอร์พูลค่ะอยู่อันดับที่ 6 จากการลงแข่งขัน 15 นัด มี 25 คะแนน ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 4 นะคะ ที่จะลงแข่งขันในคืนวันอังคารที่ 27 ธันวาคมนี้อยู่ 1 คะแนนค่ะ แต่ว่าลงแข่งขันมากกว่า 1 นัด และเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ จากการพ่ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะคะ ก็ทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 13 ค่ะ โดยลงแข่งขันทั้งหมด 16 นัด มี 17 คะแนนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 17 ที่ Sportbar News จะมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ